สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้อยากจะมาพูดถึงตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin กันหน่อยนะครับ ว่าตอนนี้นั่นเนี่ยอยู่จุดไหนแล้วนะ แล้วก็โอกาสแล้วก็ทิศทางนั้นเนี่ยจะไปในทิศทางไหนต่อไปนะครับ ก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ช่วงนี้ตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin เองนั้นเนี่ยก็จะซึมๆอยู่นะครับ ล่าสุดก็มีข่าวร้ายมาอีกนะครับ ก็คือจาก แกรี่เกนสเลอร์นะทาง SEC นะประธานกลตนะของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็มีการประกาศนะครับที่จะ ฟ้องร้องนะครับตัว Crypto Exchange นะ Coinbase นะครับ แล้วก็ตัว Coinbase นะที่เป็นคริปโตในใหญ่สุดในสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ทาง Binance ด้วยนะ ซึ่งเขาเองนั้นเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์ที่ CNBC เหมือนกันนะบอกว่า เขาไม่ต้องการนะครับสกุลเงินดิจิตอลอีกต่อไปนะ เพราะว่ามีสกุลเงินดิจิตอลที่เป็นตัวเงินดอลลาร์นะครับ หรือว่าเงินยูโรเงินเยนนะครับ พวกนี้แล้วนะ และตอนนี้ พวกเงินสกุลเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเงินดิจิตอลแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า เกนสเลอร์อาจจะยังไม่ได้แยกนะครับว่า เงินดิจิตอล ดอลลาร์ยูโรหรือเยนนั่นเนี่ยก็เป็น เรียกว่าเป็น centralized digital นะครับ แต่ว่าตัวคริปโตเองตัว Bitcoin เองนั่นเนี่ยก็เป็น decentralized นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของ fundamental นะคงจะเอามาเทียบกัน1ต่อ1ไม่ได้นะครับ แต่นั่นก็เป็นอีกข่าวหนึ่งนะที่ เรียกว่าส่งผลนะครับให้กับตัว Bitcoin แล้วก็ตัวตลาดคริปโตทั้งหมดเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของราคานะของตัว Bitcoin กันบ้างนะ ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ย Bitcoin นะก็อยู่ที่ประมาณ 26,000 นะครับ 400 26,000 กว่านะ 26,400 นะ ซึ่งถ้าเกิดเราลองเทียบดูนะครับกับตัว Market Cap นะครับของตัว Altcoin นั้นเนี่ย ตอนนี้ Market Cap ของตัว Altcoin เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 332 นะครับ Altcoin นั้นเนี่ยก็คือ total อันนี้ดูนะก็คือจะเป็นตัว ที่ผมดูก็จะเป็นตัว total 3 นะครับ ซึ่งก็เป็น altcoin ทั้งหมดนะที่ไม่รวม Ethereum และก็ตัว Bitcoin นะก็จะเป็นพวก BNB นะครับ XRP Cardano Dogecoin Solana Matrix นะครับตัว Polkadot อะไรพวกนี้นะที่ dominate ตลาดนะมากที่สุดนะครับในตัว Total T ตรงนี้นะครับ ซึ่ง Total T นั้นเนี่ยถ้าเราดูตอนนี้นั้นเนี่ยก็ ตัวมูลค่าทางตลาดเนี่ยก็อยู่ต่ำนะครับกว่าเส้นสีขาวเส้น 20 weekly moving average นะครับในขณะที่ตัว Bitcoin นั้นเนี่ยตอนนี้นะครับเรียกว่า ยังสามารถที่จะโฮปิ่มๆอยู่นะครับในช่วงเส้น 20 weekly moving average อยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดเราลองดูนะครับตอนเทียบนะกับปี 2019 นะครับ ในช่วงปี 2019 นั้นเนี่ยเราจะเห็นนะว่าตัว total T นั้นเนี่ยอยู่ต่ำนะเริ่มอยู่ต่ำกว่าเส้น 20 weekly moving average นั้นเนี่ยก็คือช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับช่วงเดือนกรกฎาคมนะก็คือช่วงนี้นะครับ แล้วก็ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเนี่ยตัว Bitcoin นะกรกฎาคมเนี่ยยัง ในช่วงปี 2019 นั้นเนี่ยยังอยู่เหนือนะครับยังอยู่เหนือเส้น 20 weekly moving average ตรงนี้อยู่นะในช่วงเดือนเดียวกันนะครับ และก็หลังจากนั้นนะเราจะสังเกตเห็นนะว่า ตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ย จะอยู่ต่ำนะกว่าเส้น 20 weekly moving average นั้นเนี่ยประมาณเดือนกันยายนนะครับเดือน September นะก็เรียกว่า อยู่ต่ำนะครับกว่าเส้น 20 weekly moving average นั้นเนี่ย หลังนะตัว altcoin ไปนั้นเนี่ยประมาณ 2 เดือนนะกรกฎาคมสิงหากันยานะประมาณสัก 2 เดือนนะ ช่วงนี้เองนั้นเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นนะว่าตัว total tree เนี่ย มีมูลค่าทางตลาดเนี่ยต่ำนะครับกว่าเส้น 20 weekly moving average แล้วนะที่เดือนมิถุนายนนี้นะครับก็เรียกว่า1เดือนล่วงหน้านะถ้าเทียบกับช่วง bear market นะปี 2000 จริงๆ ตรงนี้ต่ำลงมานะตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมแล้วนะ ซึ่งถ้าอ้างอิงนะครับตามข้อมูลนะครับใน อดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็ประมาณสัก 2 เดือนนะ2ถึง3เดือนให้หลังนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับตัว Bitcoin เนี่ยอาจจะอยู่ต่ำนะครับ กว่าเส้นนะครับ20 weekly moving average นะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี 2019 นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดเราลองเทียบนะครับตัว Bitcoin นะครับกับตัวหุ้นนะหุ้นเทคโนโลยีตัว NASDAQ นั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะในช่วงปี 2019 นะครับในช่วงที่ราคา Bitcoin ย่อต่ำลงมาแบบนี้นั้นเนี่ย นี่ผมขอเปลี่ยนลูกศรนะเป็นสีเหลืองตรงนี้นะครับจะได้เห็นได้ชัดนะ ในช่วงที่ Bitcoin ย่อต่ำลงมาแบบนี้นะปี 2019 นะครับสิ่งหนึ่งนะที่เราจะเห็นก็คือว่าในช่วงนั้นเนี่ยตัว NASDAQ วิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถึงย่อต่ำลงมาด้วยกันนะในช่วงที่เกิด recession เล็กๆนะในช่วง ปี 2020 นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นค่อยวิ่งขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็สังเกตเห็นได้นะครับว่า ตัวมีบางช่วงเวลาเหมือนกันนะที่ Bitcoin นะครับแล้วก็ตัวหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันเหมือนกันนะครับ เหมือนในช่วงที่เกิดขึ้นในปี 2019 นะครับ แต่เราสังเกตเห็นนะว่าในช่วงที่หุ้นเทคโนโลยีเนี่ยวิ่งขึ้นไปนะตัว Bitcoin เนี่ยย่อต่ำลงมานะครับ แล้วก็ย่อต่ำลงมาหนักลงมาอีกนะครับในช่วงที่เกิด recession นะพร้อมกับตัว หุ้นเทคโนโลยีเนี่ยก็เรียกว่าย่อต่ำลงมานะครับในทิศทาง เดียวกันด้วยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เองก็เหมือนกันนะในช่วงนะครับที่เราเห็นนะว่าตัว Bitcoin เนี่ยเรียกว่าย่อต่ำลงมาอยู่ตอนนี้นะครับ ย่อต่ำลงมาตั้งแต่ช่วงนี้นะเราเห็นแล้วว่า ตัว NASDAQ นะครับตัวหุ้น NASDAQ เองเนี่ย วิ่งขึ้นไปนะวิ่งขึ้นไปนะครับดังนั้นก็ต้องมาดูกันเหมือนกันนะว่าภาพใน macro ในตัว NASDAQ เนี่ย จะย่อต่ำลงมาช่วงไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูนะตัวดัชนีหุ้น NASDAQ นะครับตอนนี้เองเนี่ย เรียกว่าถ้าเกิดใช้นะครับตัว retracement ลองวัดดูแล้วเนี่ยมัน ตอนนี้นะครับมันก็อยู่ในจุดที่ประมาณ 0.61.8% นะครับของช่วงที่วัดตรงนี้นะอยู่ที่ประมาณช่วงนี้เราเห็นว่าตัว NASDAQ เนี่ยย่อต่ำลงมานะครับซึ่งข้อมูลนั้นเนี่ยก็คล้ายๆนะกับช่วง bear market ในช่วงปี 2002 เหมือนกันนะถ้าเราจะดูนะในช่วงปี 2002 เนี่ยเราจะเห็นนะว่า ในช่วงที่ตัว NASDAQ เนี่ยย่อต่ำลงมานะครับก็อยู่ในช่วงประมาณที่ 0.618 เหมือนกันนะจากนั้นก็ย่อต่ำลงมานะตอนนี้ก็ต้องมาดูกันนะว่า ตัว NASDAQ เนี่ยจะทำซ้ำนะเหมือนช่วงที่เกิดขึ้นในช่วงปี 2012 หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันทำซ้ำนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็ทำซ้ำด้วยเนี่ย Bitcoin เนี่ยก็มีแนวโน้มนะที่จะย่อต่ำลงไปได้อีกนะเพราะว่า liquidity นะสภาพคล่องนั้นเนี่ยก็หายไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นอย่างนั้นนะเนี่ยแน่นอนว่าตัว altcoin นะครับตัว altcoin เนี่ยก็จะย่อต่ำลงมาได้อีกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดูนะครับตัว altcoin นะใน time frame ที่เป็น monthly นะครับ time frame รายเดือนนะในแท่งเทียนที่เป็น Heikin Ashi นะครับที่ดูเทรนนะของตัว altcoin นะครับสิ่งหนึ่งนะที่เราเห็นเหมือนกันนะครับในช่วงเทียบนะกับช่วง bear market ปี 2019 เนี่ยเราสังเกตเห็นนะว่า มันมี pattern ที่คล้ายกันนะครับย่อต่ำลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็ ย่อต่ำลงมาอีกรอบหนึ่งนะแล้วก็ย่อต่ำลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนที่จะวิ่งกลับขึ้นไปนะครับตอนนี้เองนะเนี่ยก็เหมือนกับว่าตรงนี้นะครับจะอยู่ที่จุดเดียวกันเหมือนกันนะถ้าจะเรียกตรงนี้ว่าเฟสที่1นะเนี่ยก็น่าจะพอเรียกได้นะเพราะว่าคล้ายคลึงกันนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเฟสที่2ก็เป็นได้นะครับตรงที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็น เฟสที่3ก็เป็นได้นะครับดังนั้นถ้าอิงตามข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานะในช่วง bear market ปี 2019 ปี 2020 เนี่ยนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะว่า pattern แบบนี้นั้นเนี่ยจะทำซ้ำนะครับแล้วก็ตัว Bitcoin เองนะเราลอง ดูนะใน time frame ที่เป็นmonthly นะที่เป็นแท่งเทียน Heikin Ashi นะครับ ว่า pattern นั้นเนี่ยจะ คล้ายเหมือนกับตัว altcoin หรือเปล่านะครับ จริงๆ phase ก็คล้ายๆกันนะ ก็คือเป็นช่วงที่ย่อต่ำลงมาแบบนี้นะครับนี่ก็คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็เฟส2นั้นเนี่ยก็คือช่วงนี้นะตอนนี้เองก็ต้องมาดูนะว่าตรงนี้นั้นเนี่ยจะทำซ้ำนะเหมือนกับช่วงนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็ทำจุด bottom สุดนั้นเนี่ยก็คือ ช่วงนี้นะ ตรงนี้เรียกว่าเฟสที่1นะครับ ในช่วงปี 2019 นะแล้วก็ย่อต่ำลงมานะก่อนที่จะวิ่งกลับขึ้นไปนะครับ โอเคนะคงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่ผมอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังวันนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นตัว กราฟนะครับตัวtotal T นะครับหารนะกับตัวมูลค่าทางตลาดของตัว Bitcoin นะครับก็เรียกว่าเทรนนั้นเนี่ยก็ย่อต่ำลงมานะครับซึ่งตรงนี้ก็ ถ้าดูข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็บ่งบอกได้นะถ้าอ้างอิงตรงนี้เป็นแนวรับที่ต่ำที่สุดแล้วเนี่ยแล้ว ถ้าเกิดตัวตรงนี้ย่อต่ำลงมาถึงจุดนี้เนี่ยแน่นอนว่าตัว altcoin เนี่ย จะมีโอกาสที่จะย่อต่ำลงไปได้มากกว่านี้เหมือนกันนะครับ ส่วนข้อมูลนะครับตัว total market cap ทั้งหมดตอนนี้นะครับตัว market cap ของตลาดคริปโตก็ยังยืนอยู่เหนือ1ล้านล้านเหรียญอยู่นะ Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 26,000 นะครับตัวที่ย่อลงมาเยอะ เลยนั้นเนี่ยก็ BNB นะประมาณเกือบ 8% นะครับ ก็น่าจะ เป็นผลกระทบนะครับที่มาจากข่าวนี้เหมือนกันนะทางแกรี่เกนสเลอร์นะครับที่มีข่าวว่าจะมีการฟ้องตัว Binance แล้วก็ตัว Coinbase ด้วยนะครับ Cardano เองย่อมา 7% นะครับ หลาย coin นะในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ย่อต่ำลงมานะครับผมกำลังดูว่ามีตัวไหนที่เป็นเกิน 10% หรือว่ามี ย่อลงมาอย่างมีนัยสำคัญหรือเปล่านะ ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็มี BNB นะยังย่อต่อเนื่องนะครับ ส่วนค่า Fear and Greed Index ของตัว Bitcoin วันนี้เองอยู่ที่ 53 นะอยู่ที่ Neutral นะครับ ดีดขึ้นมาจากเมื่อวานนิดหน่อยนะเมื่อวานอยู่ที่ Fear นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ